นะ มะเขือเทศ ใครอยากหน้าใสเหมือนเฮียหมีหน้าใสเหมือนก้นหม้อก็ไปลองหาซื้อทานดูนะ กินข้าวด้วยกันนะ แซ่บๆวันนี้เนี่ย จ้ำแบบนี้เลยข้าวเหนียวมาจ้ำกับน้ำซุปหน่อไม้นี่เลยนะ คุยรส กินมือถึงแซ่บนะฮะ เนี่ยเฮียหมีก็เอามะระขี้นกมา คุยกับ ซุปหน่อไม้ดูนะ เนี่ยเพิ่มความขมอำลำไปนะ เพิ่มอรรถรสในการกินนะ สวัสดีครับกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่รักทุกท่านด้วยนะครับพบกับช่องเฮียหมีพาลุยพาแดกอีกแล้วนะครับวันนี้เรามีเมนูอร่อยๆแซ่บๆมากินกันอีกแล้วนะฮะซุปหน่อไม้นะซุปหน่อไม้นี่เลยแล้วก็กินกับ เนื้อแดดเดียวนะเนื้อแดดเดียวย่างนะหอมนะกินกับซุปหน่อไม้นะครับก็รอติดตามชมครับว่าเฮียหมีจะจวดจาดฟาดเรียบหรือเปล่านะต้องรอติดตามชมนะครับอ่ะไม่พูดมากครับไปกินกันเลย ผักก็จะมีนี่ฮะเฮียหมีได้ชะอมมานะครับ นี่เลยผักก็จะเป็นตัวนี้ด้วยนะหอมเปหอมเป มีกระเทียม พริกสด แล้วทีเด็ดเลยฮะ เฮียหมีได้มะระขี้นกมานะครับ ลองดูว่าจะขมอำลำขนาดไหนนะ อ่ะ ลุยเลย นี่ครับ คำโตๆไปเลย มีมะเขือเทศด้วยนะ ลองดูแล้วกัน เปรี้ยวกำลังดี มาเลยครับพี่น้อง กินข้าวด้วยกันนะ แซ่บๆวันนี้เนี่ย จ้ำแบบนี้เลยข้าวเหนียวมาจ้ำกับน้ำซุปหน่อไม้นี่เลยนะ นะเฮียหมีเอาชะอมมาลองดูกับ ซุปหน่อไม้กับ ย่างเนื้อดูนะครับว่าเข้าหรือเปล่า จริงๆว่าเข้าแล้วครับ ถ้าไม่เข้าคงไม่เอามากินนะนะ <laughs> หยอกหยอกหยอก อืม มันได้ความดิบ ความเป็นชะอมแท้ๆนะ ลองดูนะกินสดๆอร่อยมาก ใส่ข้าวเหนียว เดี๋ยวจะลองมะระขี้นกดูนะ ว่าจะขมขนาดไหน อืม ได้อยู่ครับ อืม รสชาติดีมากเลยครับ เนื้อติดมันย่างนี่ก็โอ้โหดูดิครับท่านผู้ชมเพื่อนๆ น่ากินมากนะ แล้วกินเนื้อ บ้านเราเนี่ยให้อร่อยแล้วมีติดมันด้วยนะเป็นเหมือนเนื้อเศษนะ เอามาทำแดดเดียวอย่างนี้แล้วก็ย่างหอมๆย่างเตาถ่านนะครับ โอเคเลยนะ เนี่ยฮะ มะเขือเทศ ใครอยากหน้าใสเหมือนเฮียหมีหน้าใสเหมือนก้นหม้อก็ไปลองหาซื้อทานดูนะ คุยเลยนะ เอาเนื้อมาคุยกับ ซุปหน่อไม้ เนี่ยเฮียหมีไปเตะบอลเพิ่งกลับมานะ เตะบอลกลับมาก็ซัดเลยนะ ชวนพ่อแม่พี่น้องมากินข้าวด้วยกันนะ ยามเย็นนะ ก็ท่านใดถ้ามีกิจกรรมทำก็ อย่างน้อยเรากินข้าวด้วยกันนะกินข้าวแล้วก็ เจอกับข้าวอร่อยอร่อยมันจะทำให้เรามีความสุขนะของแต่ละวันนั้นนะลองดูนะครับ เตรียมด้วยนะ เนื้อติดมัน อร่อยมาก โอ้ยสดน้ำเลย นี่เลยนะทำเล็กไม่ใหญ่ๆต้องแดกนะครับตามคอนเซ็ปต์รายการนี้หมีพาลุยปลาแดกนะครับ อืม แบบอีหลี จำเลยนะจำเลย อมดิบอย่างที่บอกนะครับกินสดนี่อร่อยมาก ก็เราสามารถเอาไปกินกับ น้ำพริก ทั่วไปได้เลยนะฮะเข้ากันดีมาก แล้วก็ถ้ากินกับส้มตำก็โอ้โหต้องบอกว่ายกนิ้วเลยนะ นิ้วโป้นะนิ้วโป้ อย่างนี้เลย เนี่ยโอ้ my god เนื้อติดมันนี่อร่อยมากเลย ถ้าทอดนี่ก็จะอีกฟิลหนึ่งนะท่านผู้ชมนะ แต่ผมชอบย่างมากกว่านะครับเพราะว่าความเราเอาเนื้อเนี่ยแดดเดียวเนี่ยซึ่งมีความหอมอยู่แล้วเอามาย่างเนี่ย กลิ่นของมันก็จะโอ้ กินนี่แซ่บแซ่บเลยฮะ ให้กลิ่นควันไฟของเตาถ่านนะ นึกถึงบรรยากาศบ้านนอกเรานะ <laughs> กินข้าวแซ่บๆนะ อืม คุยรส กินมือถึงแซ่บนะฮะ เนี่ย Here Mea ก็เอามะระขี้นกมา คุยกับ ซุปหน่อไม้ดูนะ เนี่ยเพิ่มความขมอำลำไปนะ เพิ่มอรรถรสในการกินนะ อืม อืม กำลังอ่อนเลยเนาะ อืม นัวมากนะ โอ้ เผ็ดปักพริกอะ <laughs> เริ่มขึ้นจมูกแล้ว เนี่ยข้อดีของการกินผักนะครับ โดยเฉพาะอาหารอีสานอาหารพื้นบ้านเราเนี่ย เอ่อพื้นเพเดิมเนี่ยจะมีรสชาติค่อนข้างเผ็ดนะอาหารอีสาน ก็จะมีอาหารใต้นะเขาถึงต้องมีผักไม่กินนะ เพื่อดับเผ็ดแล้วก็มีประโยชน์ด้วยนะครับผัก นานาชนิดนี่ก็โอ้โหให้ประโยชน์เยอะแยะไปหมดนะ เป็นคุณค่าทางอาหารที่ คู่ควรนะ คู่อาหารอีสาน อาหารไทยฮะ ก็มีมนต์เสน่ห์มากครับ กินกับข้าวเผ็ดๆแล้วก็ต้องมีผักนะ เริ่มเผ็ดแล้ว พริกเริ่มแสดงอาการแล้วพริกเริ่มออกฤทธิ์แล้ว <laughs> เริ่มมารับขี้นกเลย เนื้อก็แซ่บๆนะเนื้อย่าง เนื้อแดดเดียว แมวมาคุยอาหารครับเห็นเฮียหมีกินก็อยากกินด้วยนะ ด้วยความที่มันติดมัน แล้วก็ผสมด้วยเนื้อกลิ่นหอมวัวบ้านเราเนี่ย แซ่บครับ ไม่มีคำบรรยายเลยแซ่บอย่างเดียวเลย <laughs> มาเด้อพี่น้องกินข้าว เผ็ด อม เอาไปทอดใส่ไข่ก็อร่อยนะครับ หรือจะเอาไปลวกจิ้มน้ำพริก ได้หมดเลย แต่ผมกินดิบดีกว่านะหอมดี บางคนก็ บอกว่ามีกลิ่นนะ แต่แล้วแต่คนชอบนะ ก็ลองดูครับ จริงคนผู้เฒ่าผู้แก่บ้านเราเนี่ยก็ชอบกินผักมากนะ ยิ่งเป็นพวกผักลวก น้ำพริกผัก นึ่งปลาอะไรพวกนี้ ก็จะช่วยในการย่อยอาหารได้ดีนะสำหรับคนสูงวัยนะ แต่ตรงนี้เรายังไม่สูงวัยนะแต่เราก็กินนะครับเผื่ออนาคตไว้ก่อนเพราะยังไงเราก็ต้องแก่นะครับ <laughs> หนีไม่พ้นนะ อืม ลำลำเนี้ย อม ปักมะรักขี้นก หน้าใสพอแล้วนะมะเขือเทศกินเยอะหน้าใสมันก้นหม้อนะ <laughs> นี่เลย กัดเลยดีกว่า อืม ผมอำลำเลย เออแป๊บเดียวฮะซุปหน่อไม้เกลี้ยงตับเลย เหลือเนื้อย่างให้กินอยู่นะ เข้ากันเลยเลย หอมเปรย์กับ กินกับเนื้อย่างนะ หอมสมชื่อนะ ใส่กับอาหารอีสานนี่เข้ากันหมดแล้วนะหอมเปรย์ ป้าจิโต เกลี้ยงตับเลยท่านผู้ชม เข้ากันเลยเลย แล้วอม ซดน้ำจังหน่อย ซดท้ายนะ แซ่บ ให้หมีกินบักพริกเกือบหมดเลย น้ำน้อยเลย อร่อย อร่อยอย่างเส้นตุ๊กได้จะบอกใครครับผม ตรวจจานฟาดเรียบเลยนะท่านผู้ชมก็ วันนี้เฮียหมีก็มากิน ซุปหน่อไม้กับ ย่างเนื้อแดดเดียวติดมันให้ดูนะก็ช่วงนี้ก็กำลังจะเข้าสู่เทศกาลสงกรานต์นะครับเพื่อนๆหลายคนเนี่ยจะเดินทางกลับบ้านภูมิลำเนากันนะท่านใดที่ทำงานอยู่กรุงเทพมหานครหรือต่างจังหวัด ขึ้นมาทำงานที่กรุงเทพหรือจะเป็น นิคมอุตสาหกรรมชลบุรีอยุธยา ระยองและอีกหลายๆจังหวัดนะครับก็ขอให้เดินทางกลับบ้านโดยปลอดภัยโดยสันติภาพนะครับ ขอให้ถึงบ้านถึงที่หมายโดยปลอดภัยทุกท่านนะครับและขออวยพร ปีใหม่ไทยนี้นะฮะ ช่วงนี้ก็ บรรยากาศ ก็ไม่ค่อยจะดีนะครับเพราะว่ามีเชื้อโควิดเชื้อไวรัสเข้ามาเกือบจะสองปีแล้วนะครับ ก็ให้อดทุกคนอดทนนะครับเป็นกำลังใจให้ช่อง Here Mea ก็เป็นกำลังใจให้ครับทีมงานก็ฝากมาเป็นกำลังใจให้นะครับ ให้ทุกคนต่อสู้มีกำลังใจต่อสู้ทำงานให้ทุกคนแข็งแรงสุขภาพแข็งแรงเนื่องในโอกาส วันสงกรานต์วันขึ้นปีใหม่ไทยนี้นะครับก็ขอให้ประสบความสำเร็จ ดั่งใจหมายทุกประการที่สำคัญครับขอให้สุขภาพแข็งแรงแล้วก็เดินทางปลอดภัยนะครับเพราะว่าหลายๆคนต้องขับรถนั่งรถนั่งเรือนั่งกลับบ้านเนี่ยก็ขอให้เดินทาง สู่ที่หมายโดยปลอดภัยฮะด้วยความหวังดีจากช่อง Here Mea พาลุยพาแดกนะครับครับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับก่อนจะลากันไปนะครับ ก็ฝากทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับชอบก็ไลค์ถูกใจก็แชร์ให้ Here Mea ด้วยนะครับ Here Mea จะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆคลิปกินอาหารพื้นบ้านหรือจะพาไปเที่ยวไปชมร้านไปชมเมนูแปลกๆอะไรเนี่ยจะได้มีคลิปให้ท่านผู้ชมได้ดูเรื่อยๆนะครับก็ขอฝากไว้ในอ้อมใจด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม